คือยังไงวะ
ผมก็เริ่มไปถูกด้วย
<laughs> คือพี่แม่งอยากรู้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาแลการ์ตูนกันแบบไหนวะ แบบ
อ๋อ
รุ่นพี่เอาแม่งแลแบบดราก้อนบอลเคยแลไหม
ดราก้อนบอลผมเคยดูพี่ผมดูทัน
เออ แลดราก้อนบอลชินจังลาล่ามานารูโตะอะไรแบบนี้ทันไหม
อันนั้นแต่ผมผมทันแต่ชินจังผมอันนี้ผมไม่ทันจริงผมไม่เคยดูชินจังอะ
ชินจัง ชินจังมันจะมีแบบยังไงวะใน ไอ้มันจะเป็นรายการของทีวีอ่ะมันฉายตามทีวีนะเว้ย
อ๋อ ช่องอ่าเมื่อก่อนมันมีช่องดูอยู่ใช่ไหมพี่ช่องช่องแปดสิบเก้า
ใช่ มันจะไม่สมัยก่อนเลยว่าไอทีวี ไอทีวีอะไรสักอย่างนี่เรามันจะฉายชินจังตอนช่วงเย็นๆถ้าไปช่วงเช้านี่ไม่คือต้องตื่นมาดู
อ๋อ ครับ
อ่าแปดโมงเช้าแล้วมันมีการ์ตูนที่เขาจัดมาให้แลพี่ก็แลแบบนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้มันมี ไอ้แล้ว YouTube สตรีมมิ่ง
ใช่
มันแลได้แบบต่อเนื่องเป็นอนิเมะอะพี่ก็เคยแลเหมือนกันแล Sword Art แลอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
Sword Art เคยแลไหม
เคยครับ
อ่า Sword Art Online พี่แลเหมือนกันแต่พี่อยากรู้ว่า
ผมก็เลย
ปัจจุบันเนี่ยณตอนเนี้ยเรื่องอะไรที่ว่าเราถ้าเป็นเราเราจะแนะนำให้พี่ดูว่า
อ่าตอนนี้ครับพี่
เออ
ก็ ก็มีไคจูหมายเลขแปด
ฮะ
ไคจูหมายเลขแปดพี่ มัน
มันคือยังไง
การการ์ตูนเหมือนเหมือนหนังไคจูพี่พี่เคยดูป่ะที่
ใคร ไอ ที่เป็นหนังโรงภาพยนตร์
ใช
ไค่จูที่ว่าเป็นไอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆสู้กับหุ่นยนต์
ใช่ที่ที่เขาทำหุ่นยนต์มาต่อสู้พี่กับไคจู
อ่าเคยเคยเลย
ใช่แล้ว เออเป็นอนิเมะญี่ปุ่นพี่ไคจูหมายเลข มันไคจูมาสิงสิงสิงคนนะพี่กลายเป็นไคจูอะพี่
อ๋อ อย่างนั้นมันคือพล็อตเดียวกันใช่ไหมพล็อตเดียวกันกับในหนังแต่ว่ามันเป็นภาคแยกเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ไม่มีหุ่นยนต์พี่แต่เป็นคนคนต่อสู้กับไคจูพี่
อ่า คนคือคนเอาไปสิงร่างไคจูเพื่อไปสู้กับไคจูที่เป็นสัตว์ประหลาด
ไม่พี่คือฆ่าไคจูเอามาทำอาวุธต่อสู้ไคจูอีกทีนึงพี่
อ่า
ใช่
ยังไงวะ
<laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ไม่เราเปิดแล้วพูดได้เห็นภาพได้เลยเหรอ
ผมว่าดูได้สองตอนเอง
เออ
ดูไม่จบ
อันนี้คือแนะนำเพิ่งออกใช่ไหม
ใช่ เพิ่งตอนนี้เพิ่งปีภาคสองเลยพี่ปีนี้หน้าภาคปีนี้ภาคสองเลยพี่
แล้วมันฉายเริ่มฉายเมื่อไหร่
เริ่มฉายก็ เมื่อปีสองเอ่อสองปีที่แล้วพี่
อ๋อคือสองปีที่แล้วมันฉายภาคแรกไปตอนนี้ภาคสองมาเป็นซีรีส์ใช่ไหมเป็นแบบ
ใช่ ใช่
หลายตอนหรือว่าเป็นเรื่องเดียวยาว
หลายตอนพี่มาเป็นตอน
อ๋อโอเคคือมันเป็นเหมือนเป็นซีซั่น
ใช่ ใช่
เป็นเหมือนไอ
เหมือนอัน Attack on Titan นะพี่
เขาเรียกว่าเหมือนอนิเมะสิบตอนแล้วก็ Attack on Titan พี่แลแล้วพี่แลภาคแรก
<laughs> อ๋อ
ภาคแรกคือแบบ มันหนุกอะแต่ภาคภาคสองอะมันแบบมันเหมือนมันมีเนื้อเรื่องอะไรเยอะขึ้นพี่ก็เลยแม่งเหมือนแลไม่ทันไม่ได้ตามแลเลย
มันหนุก ผมแลทันผมแลจบแล้ว
วัน อ่าวันพีซอะวันพีซไม่ได้แลถึงตอนห้าร้อยกว่า
โอ้ยผมแล ผมหนึ่งพันเอ่อสิบสองพี่ หนึ่งพันสิบสองตอนผมแลถึงนะ
ไอ้นี่มันคือล่าสุดเลยใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ล่าสุดแล้ว
ล่าสุดแล้วล่าสุดตอนนี้มันกี่ตอนนะ
ผมก็ไม่แน่ใจพี่ผมไม่ได้ตามเลยวันพีซตอนนี้
โอ้โหพี่แลแค่ตอนห้าร้อยกว่า
<laughs>
แล้วก็ ไม่รู้อ่ะตอนแรกอะถ้าเราดูแบบต่อเนื่องมานะเว้ยมันจะสนุก
สนุกพี่
อ่ามันจะแลได้แบบยาวๆเลยใช่ไหมล่ะ
สนุก ใช่
ถ้าแบบว่าแลต่อเนื่องมาแต่ถ้าแบบ
เมื่อ
พี่แลถึงตอนห้าร้อยแล้วก็หยุดแล
มันเริ่มใหม่ก็มันก็ไม่หนุกแล้ว
อืมมันเหมือนกับว่ามันไม่ต่อเนื่องไง
ใช่
ถ้าแลแบบต่อเนื่องมาไอ้ช่วงมันจะสนุกมากเลย
อืม สนุกจริงพี่
คือมันแลได้แบบอย่างไงก็คือเราดูตอนนี้จบปุ๊บแล้วก็อยากรู้ตอนต่อไปไปไกลว่าจะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใช่ มันมาเรื่อยๆเลย
ใช่แต่วันพีถ้ามีใครมีเวลานะต้องแนะนำให้ไปแลเออ
อืมใช่
ใช่เป็นการ์ตูนที่สุดยอด
ต้องคนไม่ว่างจริงครับพี่
ต้องต้องว่างดิไปพันพันตอนนะตอนละครึ่งชั่วโมงคิดดูดิ
ต้องว่างอ่ะ ใช่
เออ มันคือแบบต้องมีเวลาแล
ใช่เมื่อเมื่อก่อนผมตอนผมเรียนอยู่เรียนมากลับบ้านเปิดการ์ตูนมันพิษดูก่อนเลยอย่างแรกก่อนไปเที่ยว
ใช่ สาใช้เวลาสามเดือนจะจบไหมพันตอน
ไม่จบพี่
<laughs>
พันสามเดือนพันพันตอนมันก็ได้ก็เหมือนพี่พี่เอ่อตอนหนึ่งถึงห้าร้อยพี่
เออ
สามเดือน
พี่ว่าสามเดือนไม่น่าพอนะ
ใช่
แต่มันมีนี่
พี่เคยดูมหาวิทยาลัยผนึกมารเปล่าวะ
มหาวิทยาลัยผนึกมารเคยแล้ว ไอ
สนุก พี่พี่ว่าสนุกไหม
เดี๋ยวนะพี่นึกพล็อตมันก่อนแต่เคยแล้วแต่ว่า
<laughs>
เอ่อ ที่ว่ามันมีเป็นหัวเลื่อยป่ะไม่ใช่นะมันซอ
ไม่นั่นนั่นอ่าเซนซอแมนพี่
อ๋อไอ้ที่ว่ามีมีปิดตาข้างหนึ่งใช่ไหมที่ว่าอาจารย์มันปิดตาข้างหนึ่งมหาวิทยาลัยผนึกมารอะ
ปิดตาสองข้างพี่
เอาวะไอ้ช่วงนั้นมันทาคาชิโอ้โหแม่งม่วงหมดแล้วเออแต่ใช่ปิดตาสองข้างเออเออเออจำได้
ใช่ <laughs> พี่อ่านพี่อ่านนารูโตะแล้ว
เคยแลอยู่ที่ว่าที่มันกลางอาณาเขตอะ
ใช่พี่
เออเคยแล <laughs> พี่ก็แลเหมือนกันการ์ตูนจริง
<laughs>
แต่พี่หลังๆมาพี่ชอบนั่นแหละอนิเมะที่มันเป็นแบบสิบตอนอะ
อ๋อ
คือว่าไม่สั้นๆนะ ถ้าว่าแบบเหมือนมังงะเหมือนเมื่อก่อนมันวันพีซนารูโตะมันเยอะเกินหรือมันห้าหกร้อยตอนนะ
<laughs>
แต่ว่าถ้าเป็นตอนสั้นๆน่ะ
ครับ
พี่ว่า ถ้าใครมีเวลาแลมันแลได้จบภายในแบบช่วงแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะปุ๊บเดียวก็คือแลจบได้เลยถ้าเป็นแบบอ่าอนิเมะแบบสั้นๆน่ะ
ได้พี่ ครับ
น้องทายว่าอนิเมะเรื่องอะไร ที่ว่าแบบเหมาะเลย
แต่ สั้น
อ่า
ๆที่ผมดูมานี่ ไม่มีเรื่องสั้นๆเลยนะพี่ <laughs> ไม่มีเลยนะ
<laughs> ไม่คือจะยาวแบบมังงะหมดเลยเหรอ
ใช่
สั้นสุดอะที่ว่าแลจนจบแล้วมีกี่ตอน เรื่องอะไร
แต่ผมขอนึกก่อน อืม อนิเมะญี่ปุ่นเหมือนกันพี่แบบเอ่อนี่พี่เป็นคนอ้วนนี่พี่เอ่อ
อ่า
เอ่อไปเปิดเปิดประตูไปต่างโลกพี่ ไปต่อสู้พี่สิบสิบสองตอนเหมือนกันเรื่องนี้สนุก
อ๋อ พี่แลได้สองตอนเหมือนกัน อ่าชื่อเรื่องว่าอะไรเลยวะ
ผมก็ลืมแล้ว
อะไรสองคนสองโลกอะไรสักอย่างนี่ใช่ไหม
เออพี่
คนเก่งสองโลกอะไรสักอย่างว่ะ
ใช่
มันมีใน YouTube ด้วยที่แบบว่ามีแบบว่าครบตอนเลยแล้วถูกลิขสิทธิ์ด้วยเป็นช่องใน
มี ใช่
YouTube
มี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 
เนี่ย เอ่อน้องเขยพี่แนะนำมาให้แลเหมือนกันพี่เปิดแลไปได้สองตอนเหมือนกัน
ครับ
ที่พระเอกมันได้บ้านจากปู่
ใช่สตอรี่จะปู
อ่าลองลองเล่า story คร่าวๆเลยพี่แม่งแลแค่สองตอนด้วย
แล้วมันไปทุบทุบกระจกพี่แล้วไปเจอห้องเก็บของของปู
<laughs> อ่าใช่อ่าอันนี้พี่
แล้วไป
ได้อยู่
ไปเปิดประตูแปลกๆแล้ว
อ่า
ผุดออกไปต่างโลกพี่
เออ
ใช่
ปกติไปต่างโลกนี่คือ
ต้องโดนรถชนก่อน
จะ <laughs> บรรทุกเลย
โดนรถบรรทุกชนโดนส่งไปต่างโลก
ซอส เออไม่ อ่าพวกอะไรนั่นล่ะ โซเอเซซีโร่อะไรพวกเนี้ย
ใช่
เราเป็นรถบรรทุกแต่อันนี้คือได้มรดกจากปู่
ใช่ อันนี้พระเอกก็ไม่รู้ได้ทุบกระจกทีเดียวเลยนะพี่เจอห้องลับเลยอยู่หลังกระจก
อืม แล้วก็เหมือนไปต่างโลกได้
ใช่ ก็เจอวุธเทพๆไปเลยพี่
แล้ว
หอกหอกแกงหอกแกนกระสุอ่าอสูรดาบ ดาบดาบผาสวรรค์
<laughs> นี่คือชื่ออาวุธในต่างโลกเล่ย
ใช
อ่า
เคียวเคียวขนาดยมทูตยังกลัวเลยพี่
อืม <laughs> ไม่พี่ดูถึงตอนที่ว่ามันได้อาวุธแล้วมันไปสู้กับกอบบิน
ใช่
แล้วมันก็เอาแล้วมันจะได้เงินด้วย
ได้พี่ได้เอาเอาของ
อ่า
item ไปด้วย
อ่ามันเอา item จากในต่างโลกอะมาแลกเป็นเงิน
ผมจำได้แล้วได้กี่บาทละ
เออ
ได้มาได้มาสองหมื่นเยน
อ่าแล้วมันก็เอามาซื้อชุดอะไรในชีวิตจริงอะ
ใช่ ซื้อชุดนักซื้อชุดเอ่อ ชุดนักเรียน
อ่าแต่ว่าถ้าพจน์ในแบบชีวิตจริงอะมันตอนหนึ่งตอนสองมันยังมีบอกมันบอกว่ามันเหมือนมันได้ย้ายโรงเรียนเพราะมันไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งตอนที่ว่ามันก่อนที่มันจะไปเจอบ้านคุณปู่อะ
ใช่ ใช่ก่อนไปต่างโลก
อ่ามันไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาชวนมันไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
ไปเป็น เป็นลูกของผอโรงเรียน
อ่าใช่ใช่เป็นลูกผอโรงเรียนพี่แลแล้วเหมือนกันสองตอน
โรงเรียนโคตรดัง
อ่ามันเป็นเหมือนโรงเรียนที่ว่า top ในจังหวัดที่ว่าพระเอกอยู่เลยนะ
ใช่
แล้วเขาก็ย้ายไป อยู่โรงเรียนนั้น แล้วแม่งก็เหมือนกับพอไปต่างโลกก็ up skill up skill แล้วเหมือนร่างกายเปลี่ยนอ่าพี่ไม่ไม่เคยแรงเหมือนกัน
ใช่ ใช่พี่ จากจากคนอ้วนๆพี่กลายเป็นคนผอมมีกล้าม
เออ แล้วมีหุ่นเออ สูงขึ้นแม่ง
ใช่
หน้าตาดีขึ้นเลยแบบนี้เออแล้วก็มีเงินจากต่างโลกมาใช้ด้วย
ใช่ ใช่พี่
ไม่แล้วหลังจากตอนสองไปละพี่แลแค่ตอนสอง
ตอนสองก็เหมือนออกจากที่อ่าไปภูต่างโลกมีบ้านของพี่พี่โดยชานใช่พี่แต่นั้นออกไปผจญภัยพี่
พี่แลถึงตอนที่ว่ามันช่วยเหมือนเป็นองค์หญิงในต่างโลกนะ
อ๋อที่อันนั้นเลยพี่
อ่าพี่แลถึงตอนนั้นแหละแล้วก็
ใช่จากนั้นก็ออกไปผจญภัยต่อสู้กับมันในเขตนั้นเลยพี่
อ่าแล้ว
แล้วก็
ก็ยังไปกลับต่างโลกแบบนี้อ่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีเรื่องที่โรงเรียนพี่
อืม
เหมือน เอ่อลูกพี่เอ่อเหมือนลูกอ่า น้องของพี่มาหาเรื่องถึงโรงเรียนที่เขาย้ายไปอะพี่
ยังไงคนที่ว่า
พาพานักเลงไปอะพี่
โรงเรียนเก่าอะ
ใช่
อ๋อ
เป็นน้องครับพี่
เออ
น้องผู้หญิงน้องผู้ชายอะพานักเลงไปหาเรื่องถึงที่โรงเรียนใหม่อะพี่
แล้วทำไมพระเอกใช้ skill จากต่างโลกมาสู้อะ
ไม่พี่ก็โดดตึกจากสามชั้นนะพี่ลงมา
อ่ะแล้วแม่ skill จากต่างโลกมันมีผลต่อ โลกที่ว่าพระเอกอยู่เนี่ย
มีพี่มันยังใช้งานได้พี่
อืม ไอ้นี่จอมันดับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมงงเลย มันใช้งานได้อยู่พี่
ไม่ทีแรกพี่แต่พี่ยังแลไม่ถึงไงแต่พี่คิดว่ามันเหมือนกับ
ใช่
skill อะมันมันเอามาไม่ได้แต่เหมือน
เอามาเอามาได้พี่
แต่ว่าค่า status อะไรที่แบบต่างโลกก็แบบ
อืม มาหมดเลยพี่
อ๋อ เออว่ะ ไม่แต่เดี๋ยวต้องตามไปแล
ใช่
น้องพี่มามาวันนั้นมาที่บ้านน้องเขยเอามามาที่บ้านแล้วก็แนะนำให้ไปแล
ครับ ครับผม
พี่ก็ไปแลได้สองตอนนะไม่ไม่ได้แลต่อเลย
<laughs>
แต่ถ้าในเรื่องนี้น่าสนใจเดี๋ยวต้องตามไป
สนุกพี่สนุก
ใช่ ถ้าต่างโลกอะเรื่องแรกๆที่พี่แลก็นั่นแหละ Sword Art Sword Art Online
ครับ อุ้ยเรื่องนี้
ใช่ ซีซั่น
ใครๆก็ต้องรู้จัก
ใช่ซีซั่นแรกนี่คือแบบ ใช่อะพี่ว่าแม่พี่ชอบมากซีซั่นแรกแต่ว่า
โคตรหนุกอะ
หลังจากออกมาแบบ ยังไงว่าไอ้ ที่ว่าพอใส่ไม่ได้ใส่นั่นแล้วหัวไม่ระเบิดแล้วแม่พี่ไม่ค่อยอินว่ะพี่อินตอนแบบว่าถ้าตายในนั้นอะ
เออภาคแรกภาคแรกผมอินจริงนะแต่พอมาภาคหลังไม่ค่อยอินแล้วมัน
อืมพักแรก
มันเออไม่สมมติแล้วพอพอตายมันไม่ตายจริงนี่
อ่า
ยังไงยังไงไม่รู้พี่เรามันชินกับภาคแรกไปซะแล้วอะ
ใช่มันพล็อตเรื่องภาคแรกมันเหมือนมันมันกดดันอะถ้าตายในเกมก็คือแม่งถูกระเบิดสมอง
ใช่ ใช่
เชื่อแม่งคือพล็อตมันแบกกว่า
พอตายตายตายในเกมปุ๊บชีวิตจริงตายไปด้วย
เออใช่ใช่ พี่ก็อินกับภาคแรกมากเลยเพราะเวลาภาคหลังๆมันเหมือนยังไม่ค่อยได้แล
ใช่ ภาคภาคหลังผมดูได้สองตอนเองขนาดมูวี่ผมก็ดูจบนะผมก็ยังแปลกๆอยู่อะ
ไม่ พี่ก็ตามแรงจบนะภาคหลังคือมันมันอินกับภาคแรกไงแต่ถามว่ามันอินแต่มันชอบเท่าภาคแรกไหมไม่ใช่อ่ะคือแต่ว่าตามดูจนจบทุกภาคทุกทุกตอนอ่ะ
ครับ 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 แต่ ผมก็ผมมาเริ่มดูก็มูวี่แล้วก็มามูวี่ผมดูจบหมดเลยนะ
อ่า ไม่เป็นไร
มีสอง มีสองสองภาคพี่
ที่เป็น
มูวี่
ยิงปืนอะไรว่ากันอะไรสักอย่าง
ใช่แล้วเอาตอนนี้อันนี้ผมดู
อ่าเคยอะไรเหมือนกัน ใช่
ที่มาดูนี่ยังอะที่ไป ที่พระเอกมันถูกส่งไป อีโลกอีกอีกโลกหนึ่งอะพี่ที่ไป
ยังไงอะ
ที่ เอ่อ ยังไงนะผมขอนึกก่อน ที่ไปต่อสู้พี่
มัน ไปมันพดมายังไงอะชื่อเรื่องนึกออกมา
ผมนึกไม่ออกอะ
<laughs>
เพราะ
ไม่ถ้าว่ามันต่างโลกมันมีเยอะนะ
ใช่ที่เขาจะสร้างโปรแกรมใหม่ให้พี่สร้างเกมใหม่อ่ะ
สร้างเกมใหม่
ใช่
ในแนว Sword Art เนี่ย
ใช่พี่
มันนึกไม่ออกเลยมันเยอะนะใครนึกออกมั้งเนี่ย
สาระออนไลน์นี่โอ้ นึกออกพี่นั่งคิดพักงามอ่ะ
<laughs> ไม่ถ้าเป็นแนวต่างโลกมันมีเยอะมากเลยเว้ยแต่ว่าเหมือนเราต้องมานั่งนึกอะชื่อเรื่องอะไรวะ
ใช่ เรื่องไหนหนุกเรื่องไหนหนุก
เออ มีซับซีโร่แล้วก็มี ที่ว่ามันออกแนวฮาๆหน่อย ที่มันแบบ พระเอกมีนางฟ้าไปเหมือน นางฟ้าไปด้วยแต่มันออกแนวตลกตลกอะ
อ๋อ
ชื่อเรื่องอะไรแล้ววะ ชื่อเรื่องมันจะยาวมากเลยแต่มันออกแนวตลกเลยเออเรื่องนั้นก็ดีเหมือนกัน
ใช่ ที่ที่ที่พระเอกมันมีความสามารถกขโมยกางเกงในได้
อ่าใช่เรื่องนี้แหละแล้วก็ มันจะไปเจอแบบโลลิตัวเล็กๆอ่าที่เรามีอยู่ในกลุ่มแต่เป็นผู้หญิงเพเลยนะมีนางฟ้าอควาอะไรสักอย่างอ่ะอ่าชื่อชื่อนางฟ้า
ครับ ใช่ น้องฟ้า ว่าผู้หญิงผู้หญิงเป็นแท้ง
อ่า
แล้วก็โลลิสายเปียว
ใช่มันจะแบบ
สกิล skill เวทระเบิด
เออค่อนไปทางสิบแปดบวกเลยนะ
<laughs> ใช่พี่
แล้วก็ออกแนว comedy ฮาฮาไอ้เรื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน
เออ ดีพี่ดี
เออมันดูแบบว่า ผ่อนคลายดีเพื่อ
ใช่
ใช้ได้เลยเรื่องเลยนะ แล้วก็สลามถ้าต่างโลกนะ
อ๋อเกิดใหม่เกิดใหม่เป็นสลาม
อ่า สลามสลามก็ดี
ตรงนี้ก็สนุกพี่
อืม พูดสรุปพี่แลเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> พี่ก็ดูตั้งแต่ผมเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ไม่แต่เรื่องไหนที่ว่ามันนั่นๆน่ะพี่จะแลถ้าแบบเอาแบบจริงจังนะแนวแบบจริงจังพี่เคยแลใน
ครับ
Cyberpunk เคยแลไหม
เคยผมเคยเลย
ไซเบอร์พังสองศูนย์เจ็ด
ผมดูจบผมดูจบ
อาที่เป็นอนิเมะนะ
ครับผม
เรื่องนั้นดีนะมันดูแบบออกแนวซีเรียสมีปรัชญาอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ ทำทำมาจากเกมบนดีเกมผมก็ไปดูเขาเล่นมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่พี่ก็แลมาแบบจากเกมอะ
ใช่
คือเล่นเกมมาก่อน
ครับผม
แล้วมันก็มีการ์ตูนตามออกมาแม่ง
พอพอมีการ์ตูนนี่อินตามมาเลยผม
มันอินอะ เออพี่แลทีเดียวจบเหมือนกัน
พระเอกนี่ความสามารถ
คืนหนึ่ง ไม่รู้ว่ายังไงนะ
ความความสามารถคำเอ่อมันหยุดเวลาพี่คล้ายๆโจโจ้พี่
อืมอืมไม่มันถ้าในเกมอะมันคือแบบเขาเรียกว่าพอร์ตมันคือเหมือนเราไปเสริมความสามารถด้วยแบบว่าเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เข้าไปร่างกายอะแต่ว่าไอ
ใช่
ในกะในอนิเมะมันเป็นเหมือน skill ในเกมก็คือแบบไม่ต้องไปทำ quest หาอะไรมายากมากอะ
ครับผม
แต่ว่าเขามาใส่ในตัวละครในการ์ตูนอะ แล้วก็นั่นแหละความสามารถคือหยุดเวลาแต่ถ้าคนเล่นเกมมามันจะอินจัดเลยเว้ย
โคตรอินพี่แต่ตอนจบหน้าเศร้าไปหน่อย
คือไอตัวร้ายที่ว่าฆ่าพระเอกอะ ฆ่าพระเอกเลยในการ์ตูนนะในอนิเมะอะ
ครับ
ก็คือ
อาจจะในเกม
ในเกมอะเราต้องไปสู้กับตัวร้ายตัวนั้นนะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วเราต้องฆ่าบอสตัวนั้นอะ
ใช่ ครับ
ก็คือแต่ว่าในการ์ตูนคือตัวเอกถูกตัวร้ายตัวนั้นฆ่าหมดเลย
ใช่พี่
เอ่อมันก็คือเหมือนคนดูการ์ตูนว่ายังแค้นต้องกลับไปเล่นเกม
รอดรอดแต่ รอดแต่นางเอก
ใช่
โคตรเศร้าที่ผมโคตรเศร้าอะรอดแต่นางเอกผมจะไม่เอกรอดมากแต่ไม่รอดอะ
นั่นแหละมัน มันอย่างไงว่ามันเหมือนทำให้คนอยากเล่นเกมอีกรอบนึงไง
ใช่พี่ขนาดมีช่องหนึ่งพี่ดูการ์ตูนจบเสร็จไปกระทืบในเกมต่อเลยพี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละมันจะเป็น feel ประมาณนั้นเลย
ผมก็ท้าแล้วนะผมเห็นที่แรกอะ
คือแม่งอินเลย <laughs> แม่งอินจากอินจากการ์ตูน
ใช่พี่โคตรเอ็ดอะกระทืบไปสามสามสี่รอบอะ
ไม่ แต่ถ้าเมื่อมองในเชิงแบบว่าธุรกิจใช้ได้นะเกมเนี้ยมันมัน
ครับ
bug เยอะมากเลยเว้ยช่วงแรกอะ
ใช่ครับผม
คือมันเหมือนกับมีปัญหาในการเล่นนะแม่งเดี๋ยว bug นู่น bug นี่อะไรแบบเนี้ยเล่นเกมคือเกมมันไม่เกมมันดีแต่ว่าคือมันเหมือนออกก่อนแล้วมัน
<laughs>
มันออกเวลาแล้วมันห่วยอะห่วยห่วยในการที่เราเข้าไปเล่นอะ แล้วเขาก็เหมือนแก้ไขเว้ยแก้ไขจนเกมมันดีแล้วอะ
ครับ
แล้วก็ยังไงวะเหมือน เขาก็ออกการ์ตูนในเรื่องเนี้ยอนิเมะ Cyberpunk เนี่ย
ครับผม
ลงใน Netflix อะแล้วพอคนดูแม่งคนอินไง
เอ็นวีเข้าไปตื้อกระทืบในเกมต่อ
อินแม่งอยาก <laughs> อยากกลับไปเล่นเกมพอคนมันกลับไปเล่นก็แบบเอ้ยเกมเขาแก้แล้วนี่หว่าคนมันก็รู้สึกว่าไอ้เกมมันดีอะไรแบบเขาไปแนะนำต่อจากที่ว่าคนเขาด่าเกมห่วยๆอะ
ใช่พี่ ใช่
พอคนกลับไปเล่นอะกลับไปเล่นเพราะการ์ตูนเรื่องเนี้ย
<laughs> กระทืบไปกระทืบบอสอย่างเดียวเลยพี่
เออ คือกะจะไปตีบอสเนี่ยไม่ได้กะเลยว่าเกมมันดีขึ้นอะแต่พอกลับไปเล่นแล้วไม่เกมแม่งดีขึ้นจริงว่ะ
ไป ดีขึ้นจริงพี่
เออ
ส่วนใหญ่คนกลับกลับไปเล่นรอบแรกที่ดูไม่จบอะพี่กลับไปกระทืบบอสอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่ใช่ บางคนเล่นไม่จบเพราะ bug มันเยอะ
ใช่ครับ
ก็คือนี่พอจะไปกระทืบบอสคือมันต้องเล่นให้จบเกมอะเพื่อจะเจอบอสสุดท้ายเออ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเพื่อนกับพี่เคยเล่นเหมือนกัน
ครับ
ก็มีเกมให้เปิดให้เล่นเลย
พี่ต้องดูช่วงนี้พี่ไปกระทืบไปบอสสามรอบเลยเอาให้หายแค้นนะพี่
ไปแค้นจัดแล้วนะ เดี๋ยว
ผมบอกตอนแรกผมคิดว่าโคตรสงสัยน่าจะอินกับอนิเมะจริงเลยกระทืบบอสสามรอบเลย
ใช่ เริ่มหามาเล่นเกมนี้ดีจริงๆ Cyberpunk
ครับ
มันเป็นค่ายเดียวกับที่ทำ The Witcher เกมที่แบบแม่งพี่ยกย่องไง The Witcher สาม
ครับ
มันค่ายเดียวกันนี่แหละในเรื่องค่ายนี้คือเกมดีแต่ว่า Cyberpunk นี่คือออกมาตอนแรกแม่ง bug เยอะมันห่วยเพราะ bug อะ
พี่เคยเล่นเกมนี้เปล่าบัลลังก์สีทองครับพี่
อืม
บัลลังก์สีทองอะ
เป็นเกมในไหนไอ้มือถือหรือว่าไง
เกมในคอมเหมือนกันนะพี่
พลังสีทอง ยังไงวะ
เกมต่อสู้อ่าคล้ายๆกับ ผมก็ไม่แน่ใจผมผม ผมดูช่องพี่เขามาเขาเอ่อไปทำเอามาทำเป็นมอดในแมคครับพี่เป็นเกมในคอมเหมือนกัน
มาเอาวีแบบเนี้ย อืม ยังไงวะมันเป็น มันเป็นอย่างไง อาร์ พี จี เกมยิงเกม เอ็ม เอ็ม โออะไรแบบเนี้ย
อาร์ พี จี พี่
อาร์ พี จี สวมบทบาทแบบเนี้ย
ใช่
พลังสีทอง ไม่ออกนะมันต้องมีชื่อเป็นแบบ
ชื่อเต็มๆมาพี่ตอนนี้ผมเอ่อได้ยินมาจากเขาเอามาทำเป็นมอด
ชื่อ อ่า อ่าพอเป็นเป็นหมดแล้วมันอาจจะแปลงชื่อ
ครับผม
เนี่ยพี่นึกไม่ออกเลย พี่ทำไมก่อนต้องอะไรเล็กนรก
เล่นเล่นล็อกโอ้เกมนี้สนุก
เอ่อ เอ่อโยกังพีบี ก่อนร้านเกมสมัยก่อนเลยนะก่อนที่จะมีคอมแบบ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วร้านเกมเพราะว่าคอมมีคอมที่บ้านใช่ไหมล่ะ
ละร้านเกมหายากเมื่อก่อนผมพี่ผมพาไปนั่งร้านเกมร้านเกมเมื่อก่อนตอนมาเอ่อตอนปสองพี่
เออ ทันเหรอทันอยู่ รุ่นไทยทันเหรอวะ
เออ
ทันไหมร้านเกม
ทันพี่ทันตอนปสองพี่ผมพาไปนั่งร้านเกม
อ๋อ อ่าถ้าปสองช่วงท้ายปสองมันน่าจะบูมพอดีช่วงนั้น น่าจะช่วงแบบ
พาผมไปนั่งกันปสามอะ
เออสิบปีที่แล้วได้ไหม
ใช่พี่อันนี้ผมสิบหกแล้วแต่ตอนนั้นผมก็ประมาณสักอ่า
อ่า
เจ็ดแปดขวบได้พี่พาผมไปนั่งอะ
ใช่ นั่นมันจะบูมช่วงนั้นเขาไปนั่งเล่นเกมโยกังพีบีอะไรแบบเนี้ยเกมออนไลน์สมัยก่อนนะบางคนไปนั่งดูนี่แหละอนิเมะดูหนัง
ครับ ผมไม่ได้ผมไปนั่งดูพี่เล่นเกม
เหมือน ไม่มันจะมีคนในร้านเกมอะที่ชอบแบบนั่งแลหนังอะแล้วเอาลำโพงมาเสียบ
ครับ
เสียบมีคนลุมแลที่ชั่วโมงหมดอะ
ครับ
เอาไปนั่งลุมแลหนังกับเขาเลยนะเออมันจะมีหลาย
<laughs>
feel หลาย moment มากแบบคนเล่นเก่งมีคนไปยืนดูเลย
ใช่พี่ ใช่
พี่ว่ามัน
ผม ผมเดินมั่วเลยตอนเด็กๆผมไม่รู้ผมเดินมั่วนั่งมั่วหมด
เออ ไม่แต่ว่าพี่ว่าบรรยากาศมันคือคาเฟ่เว้ยคาเฟ่ของคนที่ชอบเล่นเกมชอบเล่นหนังชอบเล่นอนิเมะแล้วมันเหมือนมารวมกันอะ
ใช่ ครับผม
ก็คือเจอคนเล่นเกมเดียวกันแม่งคุยกันเป็นเพื่อนกันได้เลยว่าอ่าใช่
คุยคุยรู้เรื่องเลย ได้เพื่อนใหม่พอดีเลย
อ่าไปนั่งแลคนนี้แม่งดูการ์ตูนเรื่องนี้ดูหนังเรื่องนี้แม่งหนังเรื่องนี้ก็คนแลนี่หว่าไปนั่งคุย
ครับ
เออมันมันเหมือนไปพบปะเจอผู้คนได้
<laughs> ครับ
คนที่ชอบแนวแนวเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเสียดายนะ
ใช่หายากเลยเมื่อก่อน
อืม
ปากทางเข้าบ้านผมมันมีร้านเกมอยู่พี่ตอนนี้เขาปิดเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเปิดเดี๋ยวนี้ก็มันไม่ได้กำไรอะไรละ
ครับ
มีพี่ที่ว่า เขาเคยเปิดหน้าเทคนิค ก่อนตอนช่วงนั้นนะมันบูมเว้ยหน้าเทคนิคอะคนพี่ก็เคยไปเล่นแบบว่าดึกดื่นก็ยังนั่งเล่นกันตีหนึ่งตีสอง แกก็บอกแบบเนี้ยแกที่แกปิดเพราะว่ามันมันไม่ได้รายได้เหมือนเมื่อก่อนเลยแบบนั้นนะคนไปเล่นในโทรศัพท์เยอะเขาเล่นช่วงเอาวีมาฟรีไฟมา
ครับผม ครับ <laughs>
คนไปเล่นในโทรศัพท์เยอะแม่งในแบบ อย่างไรว่าในในร้านเกมคนน้อยลงคนเล่นในคอมน้อยลงอ่ะอ่า
ใช่พี่ น้อยลง
ใช่ เดี๋ยวนี้หายากคนเล่นเกมในคอมอะ
โอ้ยฮะ
มันมันไม่ยากหรอกแต่ว่าพูดถึงอะ
มันไม่ยากพี่
ถ้าว่านับจากยุคสมัยที่ว่ามีร้านเกมอะเมื่อก่อนคนจะเล่นเกมมันต้องไปร้านคอมไง
ครับ ใช่
ก็คือมันไม่มีเกมมือถือที่ดีๆขนาดนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าว่า
ตอนนี้เกมมือถือดีๆไปเลย
อ่า ครึ่งหนึ่งไปเล่นเกมมือถือละ
ครับผม
เออมันก็เลยลดลงเลย
เพราะ บางบางทีเกมในคอมก็มือถือบางก็บางรุ่นก็รับได้เช่นไอโฟนพี่เล่นเกือบได้ทุกเกม
อืม ภาพแทบไม่ต่างกันชินแบบนี้เออแม่งภาพเหมือนในคอมละมัน
ใช่
ว่าโทรศัพท์มันไปไกลแล้วเดี๋ยว
ขนาดรุ่นผมเกมชินยังโหลดได้เอามาเล่นน่ะ
ใช่ เออไอโฟนเล่นเกมคอมได้หลายเกมอะที่เคยเห็นข่าวอยู่นะ
ครับผม
มันไปไกลอะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้
เรื่องจริงอันนี้ผมไม่เถียง
เออ
ผมไปลองเล่นของพี่ดูอะผมมันโหลดเกมบัวหมด
ใช่เหรอไอโฟนนะ
ใช่พี่
เป็นเกมยังไงอะ
เกมเนี่ย Genshin Impact นี่นะพี่แล้วเกมกับแบบเดียวกับ Genshin Impact ครับพี่พอเวลาสมเดินรถไฟอะพี่
ซีเนโซซีโร่เลยอะเออเคยเห็นอยู่
ใช่ เล่นในเครื่องพี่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 ผมเล่นอยู่ไงผมเลยไปขอเล่นด้วย
เคยโหลดมาเล่นนะของพี่
เอาแบบมาเล่นเจอฟาร์ม
ของพี่ไม่ไหวว่ะกันชินแม่งกินสเปคนะเว้ยโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
จริงๆพี่
แล้วแม่งโทรศัพท์ไม่แรงมันเล่นไม่ได้เลย พี่ไม่
โทรศัพท์ <laughs> รุ่นตัวนะของพี่ผมมันตัวเอ่อตัวท็อปท็อปเลยพี่ออกเออคือออกรุ่นใหม่มาก็ซื้อรุ่นใหม่พี่รุ่นเก่าก็ยกให้
<laughs> ใช่ iPhone นะ ใช่ iPhone มันลื่นอยู่แล้วเด้อ iPhone สิบหกอะ
ใช่พี่
iPhone สิบหกกูเล่นนี่ได้นะเว้ย Resident Evil ภาคสองอะไรแบบนี้
ครับผม ครับ
คือมันอะเหมือน port เกมของแบบเกมคอนโซลเกม พี ซี แบบนี้มาลงเลย
ครับ
เออแม่ง ไม่น่าเชื่อ คือแต่ อย่างไงว่ามันเกมคอมมาเลยคือคุณภาพระดับคอมแม่งเอามาเล่นในโทรศัพท์
ใช่
เออ พี่เห็นตอนที่ว่าเขารีวิวไม่แทบไม่เชื่อเชื่อว่าแต่เล่นได้จริง
แล้วผมก็ไม่เชื่อนะ ใช่
เออ ไม่เจ๋งดีเทคโนโลยีเลย
พัฒนาไว
ใช่ เออกินน้ำก่อนนะ
<laughs>
เราคุยกันเรื่องการ์ตูนนะ <laughs>
ผมคุยผมคุยได้ทุกเรื่องผมว่า
เออ
ทุกคนชวนคุยผมก็คุย
เอาคอมดับด้วยวะ
<laughs> ยังไม่ยังยัง